สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่สองดวงใจเคียงรักกันบ้างค่ะ ก็เป็นซีรีส์แนวสดใสเบาๆนะคะ ดูแล้วก็มีความเพลินๆดีแล้วก็รุ้นไปกับความรักนะคะ ความต้องการปกป้องนะของซานเกอกับน้องเจ็ดของพวกเรานะคะ รวมทั้งแอดวานนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับพระรองอย่างลู่เจียฉีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แอดวานชอบ <laughs> ชอบบทของลู่เจียฉีในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็เลยชอบเขาด้วยในส่วนของละครแล้วก็ได้คุณนะคะ คุณจือชามารับบทเรื่องนี้ด้วยก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เขาเป็นคนที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะเป็นหนุ่มทิเบตนะคะ เออ ก็น่าสนใจดีแล้วก็ผมยาวมากๆเลยค่ะ ชอบลุคแบบนี้ของเขานะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเออในเรื่องที่แบบสมาชิกในครอบครัวนะคะ มีผลเป็นอย่างมากในเรื่องของความสงบสุขในครอบครัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ชีวิตของผู้หญิงนะคะ ของจีนสมัยโบราณเองก็ดูแล้ว อืม จะแบ่งเอ่อแบ่งกันอย่างชัดเจนเนาะ ในยุคนั้นมันก็เป็นยุคศักดินานะคะ เพื่อนๆก็จะมีการแบ่งชัดเจนเนาะ ฮูหยิน เมียน้อย สาวใช้ห้องข้าง หรือว่าอะไรแบบเนี้ย ก็คือมีการจัดระดับขั้นนะคะ อยู่ใน อยู่ในบ้านนั่นเอง โดยเฉพาะบ้านของขุนนางนะคะ ซึ่งครอบครัวเองนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่ความขัดแย้งทางวาจาในบ้านนะคะ คือมากคนก็มากความ พูดมากก็ยิ่งมีเรื่องมากแต่บางทีแล้วในใจนะคะ ของคนที่อยู่ในบ้านเองเนี่ย คือถึงแม้ว่าไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ว่าก็คิดอยู่ในใจก็มีนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ให้แง่คิดกับพวกเราหลายอย่างเหมือนกันนะ เราก็ได้เห็นปัญหาในทาง ในทางปฏิบัตินะคะ แล้วก็กลยุทธ์ของการเรียกได้ว่าเล่นเกมก็ได้ในสังคมในขณะนั้นนะคะ เพราะว่ามนุษย์เองเนี่ยมีความซับซ้อนในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกก็ทำให้ธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะรักตัวเองมากที่สุดนั่นเองนะคะ อย่างทางด้านของตัวละครพระเอกเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยลูกเมียน้อยหรืออะไรเนี่ยก็จะไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็น เป็นแบบเออลูกที่คืออย่างคนที่จะไปสอบเนาะ อย่างตอนที่เราได้ดูเนี่ย อีหนิงก็บอกว่า เออ ถ้าจะไปสอบเนาะ ก็ต้องมีชื่อในทำเนียบของ ของวงตระกูลนะคะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าหลัวเซินหยวนนั้นเป็นลูกชายที่แบบทางด้านหลัวเฉิงจางนั้นรังเกียจสุดๆเลยนะคะ ก็แม้แต่การลงทะเบียนชื่อเอาไว้ก็ยังไม่ลงเลยในครอบครัวตระกูลหลัวนะคะ นางเอกของพวกเราก็ในละครก็สัญญาว่าจะช่วยแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของนิยายนั้นนางเอกไม่ได้บอกพระเอกนะ แต่ว่านางเอกของพวกเราเนาะ เด็ก เด็กหญิงอีหนิงเนี่ยนะคะ ก็ไปพูดกับหลินไห่หลู่ว่าเออ เนี่ยนะ คือรู้ นางรู้ไง ว่าต่อไปนี้พระเอกจะได้ขึ้นเป็นท่านราชเลขาธิการนะคะ ก็เลยบอกกับหลินไฮหลูว่าเนี่ยท่านแม่ท่านเองก็ไม่มีลูกอ่ะ ท่านแบบรับหลัวเซินหยวนเนี่ยแหละ รับซานเกอนะคะ รับพี่สามเนี่ยมาเป็นลูกสิ เออ มาเป็นลูกเอาไว้รับรอง รับรองเลยว่าดีแน่ๆ แล้วทีนี้หลินไฮหลูนะคะ เขาเป็นคนที่แบบ คือคนตรงไปตรงมาแล้วเขารักอีหนิงมากเลยค่ะ อีหนิงให้ทำอะไรนะคะ มีความมีคำแนะนำอะไรเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะหลินไฮหลูนั้นแบบเอ็นดูมากเลยนะคะ เจอหน้าให้ทองค่ะ เจอหน้าให้เครื่องประดับนะคะ แล้วก็แบบคือรักอีหนิงมากอะ เพราะฉะนั้นอีหนิงแนะนำขนาดนี้แล้วนะคะ ก็เลยทำค่ะ ก็รับหลัวเซินหยวนนั้นมาเป็นลูกในชื่อของของตัวเองอะนะคะ แล้วหลินไฮหลูเองเนี่ยก็เป็นฮูหยินใหญ่ของบ้านรองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสถานะของหลัวเซินหยวนก็เลยแบบโดดเด่นขึ้นมาอีกอะนะคะ แล้วในนิยายก็ไม่ได้มีการบอกว่าเออจะต้องมีชื่อในทำเนียบของวงตระกูลก่อนถึงจะไปสอบไอ้ไอ้นี่ได้อะถึงจะไปสอบแบบเออเคอร์ชีไปสอบเลื่อนระดับนะคะของการที่จะรับราชการ เพราะพระเอกของเราสอบได้มาโดยตลอด แล้วก็รุ่นนี้นะคะไล่เป็นอันดับหนึ่งด้วย เพราะว่าอีหนิงก็บอกว่าเออพี่เก่งพี่ต้องได้อันดับหนึ่งนะคะ พี่เองก็บ้าจี้ค่ะ ก็สอบได้อันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นเป็นช่วงเด็กๆนะคะ แต่ในละครคือทุกคนก็โตกันหมดแล้วเนาะไม่สามารถจะย่อส่วนไปเล่นในตอนที่ตั้งแต่เป็นเด็กๆได้นะคะ ทีนี้หลัวเซินหยวนเองนะคะ ก็เผชิญกับสถานการณ์ที่รายล้อมไปด้วยศัตรูเลยนะคะ แม้กระทั่งที่บ้านของเขาเอง อันนี้หมายถึงในละครแล้วนะคะ เพราะว่าโตมาแล้วก็มีภารกิจโน่นนี่นะคะ นอกจากที่ในบ้านเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็เห็นใจจากใครเลยนะคะ เขานั้นได้เรียนหนังสือได้เรียนวรยุทธ์อะไรเนี่ยก็ไปได้อาจารย์ข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ เขานั้นก็ต่อสู้เพื่ออนาคตของตัวเองจะได้ก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสดีๆกับคนอื่นเขาบ้างนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ในละครก็ทำมาอืมหลายๆหลายๆมิตินะคะของหลัวเซินหยวนเลยนะคะทำการค้าก็ยังคงเหมือนในนิยายคือไม่ได้บอกว่าทำการค้าอะไร <laughs> แต่ได้เงินเยอะมาก แต่ได้เงินเยอะมากนะคะ ซึ่งตอนอ่านนิยายหวานก็เดาว่าน่าจะเป็นธุรกิจสีเทาๆแหละ เออพระเอกของพวกเราก็เทามาเลยนะคะ <laughs> ไม่มีขาวเลยค่ะ มีเทาๆนะคะ พระเอกเนาะแล้วก็ความรู้สึกของเขาค่อนข้างจะเฉยชานะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาก็โดนมาเยอะ แล้วแต่ที่สำคัญก็คือเขาต้องไม่พูดเสียงดังในบ้านนะคะ <laughs> แต่ว่าในละครนั้นอีหนิงของพวกเรานั้นก็คุยเก่งมากเลยนะคะ แล้วก็ฉลาดเวอร์เลยสำหรับอีหนิงในเวอร์ชันละครเนาะส่วนสำหรับหลัวอีหนิงของพวกเรานั้นนะคะ ก็ในละครนั้นเดินทางกลับมาที่บ้านอย่างที่พวกเราเห็นกัน แล้วก็เห็นว่าเออตระกูลหลัวมันก็ข้างในบ้านมันเป็นกวงกวงอ่ะ มันเหมือนกำลังเสื่อมถอยลงทุกที เพราะว่าหลัวเฉิงจางเองนั้นนะคะ ก็ยกย่องแล้วก็อวยอวยเมียน้อย แล้วก็ลูกของเมียน้อยอ่ะเป็นลูกสุดที่รักของเขานะคะ มันก็เลยทำให้ ทั้งตระกูลนั้นก็มีเรื่องไม่สงบเนาะมันก็มีสุภาษิตของจีนใช่ไหมคะที่แบบว่าถ้าให้เมียน้อยดูแลบ้านเนี่ยไม่มีบ้านไหนรอดนะคะซึ่งก็ตระกูลหลัวเองก็ต้องเข้าไปในสุภาษิตนั้นแต่ก็ดีเนาะในละครก็ให้ไหวตัวทันนะคะก็เอาเป็นว่าท่านย่าของพวกเราก็ป่วยบ่ ไม่ไม่แข็งไม่แข็งเหมือนในไอ้นี่เลยนะท่านย่าในในนิยายท่านย่าเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะเพื่อนๆ <laughs> แต่พอมาอยู่ในเวอร์ชันละครแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกเรารู้สึกดีก็คือพระเอกเนี่ยมีความแบบโอ้ยใกล้ชิดนางเอกตลอดเวลาเนาะแล้วก็เหมือนเขาจะคิดถึงตลอดเลยส่งของส่งต้นไม้ทำโน่นทำนี่มาอยู่ใกล้ๆอีหนิงแล้วก็อีหนิงของพวกเราบางทีก็เอาของไปให้พี่ชายด้วยอะไรแบบนี้มันก็เรื่องมันก็ยิ่งน่ารักน่ารักมากขึ้นไปอีกนะคะทีนี้ในครอบครัวเนาะก็มีบทบาทที่เพิ่มมาให้ไปเอาจากเรื่องโน้นเรื่องนี้มาให้เฉียวเอ่อ เฉียวเย่ซานซึ่งเป็นเฉียวอีเหนียงนะคะเป็นเมียน้อยอะไรแบบนี้ก็ให้มาโดนแน่นๆเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ลูกก็คืออีเหลียนแล้วก็เฉียนเกอเองก็โตเริ่มเทิมเลยนะคะปกติแล้วเฉียนเกอต้องตัวเล็กๆก่อนปะ <laughs> แต่นี่โตกันหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะคะทีนี้ผู้หญิงเยอะก็เรื่องเยอะเนาะบ้านตระกูลหลวนนะคะโดยเฉพาะรุ่นหลานๆก็ต้องมารุ่นอีหนิงเนี่ยต้องมาหา เขาเรียกอะไรหามองมองลูกเขยแล้วอะว่าที่ลูกเขยก็ยิ่งต้องมองไปกันใหญ่เลยนะคะก็มีการแข่งแย่งกันแล้วก็อย่างว่าศักดินามันก็ยังมีอยู่นะคะลูกเมียหลวงก็มักจะได้แต่งงานมีโอกาสแต่งงานกับครอบครัวดีๆก่อนส่วนลูกของอนุก็เออคนมักจะว่าว่าอะไรเงี้ยไม่มาขอแต่งงานหรือว่ายังไม่ยังไม่อยากจะแบบเอ่อร่วมร่วมวงศาคณาญาตินะคะก็ต้องรอโอกาสดีๆต่อไปนั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องราวตอนนี้นะคะก็มีการใช้ ปมเรื่องหลายๆมิติขึ้นมาในขณะเดียวกันนะคะก็คือเป็นเรื่องราวความยุ่งวุ่นวายในครอบครัวความรักความสามัคคีในครอบครัวแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นั่นก็คือพระเอกนั่นเองกำลังแก้ไขเรื่องราวที่อาจารย์โดนใส่ร้ายนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าในเรื่องราวหลายๆมิติเนี่ยมันก็ยิ่งสร้างเขาเรียกอะไรดิสร้างให้เรารู้สึกว่าโอเคได้มีหลายๆอย่างให้ได้ดูอะไรเงี้ยนะคะเป็นการออกแบบซีรีส์ในแนวที่ช่วยให้เราผ่อนคลายนั่นเองค่ะแล้วก็ฉากแบบเออคมงานคมไฟนะคะฉากแบบจุดพลุดอกไม้ไฟอะไรแบบเนี้ยก็มีแน่นอนเพราะว่าเขาเน้นมาทางด้านของโรแมนติกแบบนี้แล้วนะคะอ่าละค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ให้บรรยากาศเนาะของสังคมในบ้านในในระบอบศักดินาในบ้านซึ่งเป็นขุนนางนะคะบรรยากาศทางสังคมชนชั้นขุนนางระบบเอ่อระบบผู้หญิงในบ้านนะคะก็คือหูหยินเมียน้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็มีสาวใช้ห้องข้างเนาะแล้วก็มีจิตวิทยาสตรีด้วยนะคะแล้วก็ที่แน่นอนก็คือธรรมชาติของมนุษย์นั้นมีความซับซ้อนมากๆเลยนะคะทุกคนดูเหมือนไม่ค่อยทำอะไรเนาะในตระกูลหลัวนะคะ วันวันหนึ่งรู้สึกว่าใช้เวลากันนิดนิดหน่อยหน่อยเองค่ะเดิน ส่วนใหญ่แล้วตื่นมาแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวนะคะทำผมแต่งหน้าทาปากทานอาหารแล้วก็ออกมาเดินที่สวนแล้วหลังจากนั้นก็เห็นว่าไปนั่งนั่งขีดขีดเขียนเขียนแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปพักผ่อนกันอีกแล้วนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นบ้านที่เรียบง่ายและกันสำหรับตระกูลหลัวแต่ว่าคนเยอะไงก็มีวัฒนธรรมในครอบครัวนะคะที่ที่ยึดกฎของบ้านแล้วก็ตัวพ่อเองก็แบบโอ้โหต้องการจะสร้างภาพลักษณ์ดีๆครอบครัวตระกูลหลัวนั้นจะมามีจุดด่างพร้อยนะคะมีไอ้ชื่อเสียงเฉาโฉอะไรแบบเนี้ยไม่ได้เลยนะคะนอกจากการอิจฉาริษยากันซึ่งทุกบ้านก็น่าจะมีแล้วก็บางทีก็ลิ้นกับฟันก็มีการทะเลาะกันด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็ยังมีคำว่าญาติกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันคำว่าญาติมันช่วยสร้างความผูกพันได้มีความเชื่อมโยงทางสายเลือดแล้วก็ทางอารมณ์นะคะเออพูดเรื่อยไม่ได้มีความเชื่อมโยงทางสายเลือดค่ะหมายถึงว่ามีความเชื่อมโยงทางอารมณ์นะคะระหว่างพวกเขาอะไรแบบนี้เพราะว่าได้อยู่รอบๆตัวกันทุกวันทุกวันนะคะนี่ก็เป็นความเขาเรียกอะไรความโชคดีที่มีครอบครัวแล้วกันนะคะส่วนท่านใดที่แบบรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวนะคะก็อย่าคิดแบบนั้นเลยนะคะลองหันไปดูบ้างว่าเออเรามีญาติญาติยังเหลือไหมนะคะโทรหาบ้างโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ต้องแบบบ่อยๆนะคะทีๆหน่อยนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ตามนะคะมีความสุขกันทุกคนแล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะเดี๋ยวพบกับวานได้ใหม่ใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ